เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้ลูกมีชัยชนะในทุกๆวัน เหนือสิ่งล่อลวงและปัญหาที่เข้ามา เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้า ลูกขอบคุณพระวิญญาณที่ทรงเปิดเผย ให้ลูกได้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระบิดา ลูกมีชัยชนะ ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยสติปัญญา แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตอยู่ในลูก ลูกขออยู่ในการครอบครอง และขอดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้สูงสุดแต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน